ฉันนั่งเฝ้ามองเธอกับเขาดูมีความสุข สายตาที่เขามีให้เธอคือทุกๆอย่าง แต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือสายตาของเธอ ที่มองดูเขาด้วยความรักและความชื่นชมท่าทีที่สุขสมที่มีเขายืนอยู่ข้างกาย เป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่าง คู่ควรกันในทุกๆด้าน แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตาฉันก็ไหลออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาเธอไหลนั้นไหลมาจากจุดไหน เป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ ฝืนที่จะยิ้มและหัวเราะให้มีความสุขเพราะว่าฉันรู้ว่าเป็นสิ่งเดียวที่ฉันให้ได้พยายามจะไม่คิดถึงวัน ที่ฉันเคยมีเธอข้างกาย ฉันควรดีใจที่ได้เห็นเธอมีความสุขฉันควรจะลุกไปพูดคุยและไปทักทายเธอกับเขาเหมาะสมกันทุกอย่างคู่ควรกันอย่างมากมาย แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตาฉันก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย ทุกครั้งได้เจอยังอยากจะยิ้มให้เธออย่างนั้น อย่างที่ฉันนั้นเคยได้ทำเหมือนวันที่ผ่านมา แต่มันไม่มีความหมายเมื่อคนข้างเธอไม่ใช่ฉันอีกแล้ว
สวัสดีครับพบกับ Signature News ครับ ประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน ต้องขอบอกว่าวันนี้ เป็นวันดีครับ เพราะเดี๋ยวเราจะแจก Gaming Gear ครับ Razer Kraken Chroma นั่นเองหลังจากคู่ดึกวันนี้นะครับ วันนี้ 2 ทุ่มตรง นะครับ เดี๋ยวรออัปเดตเวลากันอีกรอบหนึ่งไม่แน่ว่า 2 ทุ่มหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้มีคู่เดือดแน่นอนครับ Signature Trust ครับ เจอกับ Ideal Gigabyte โอ้โหกูว่างานเข้าแน่นอนนะครับ คน ถ้าพลาดดูนี่ผมว่าแย่มากๆน้องอ้ำไปทักเลยเห็นไหมมีคนกด unlike เลยเห็นไหมน้องอ้ำโอ้น้ำตาจะไหลนะครับยังไงสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูด้วยนะครับ คนกดอะไรนี่น่าจะตื่นสายในวันนี้นะครับก็เลยมาไม่ทันจริงๆ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่มาดูกันนะครับเรื่องต้องขอบอกว่าในวันเสาร์ที่เรานั่งเทียนไปนี่ต้องขอโทษเลยผิด2คู่เลยนะครับ เกมพลิกทั้ง2คู่เลย 4CL แพ้กับ Empire นะครับแล้วก็ Stark แพ้กับ Ultimate ด้วยนะครับซึ่ง ผมก็ช็อกเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างช็อกเหมือนกันซึ่งวันนี้มีรายการเยอะครับมีรายการเป็นเกมโชว์ global ด้วยนะครับ ก็มี Beyond the Summit Southeast Asia ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะรายการเยอะมากครับ มีแข่งตอน เที่ยงคืนด้วยมีแข่งตอนตีหนึ่งอีก มีแข่งตอนตีหนึ่ง โอ้มีตีหนึ่งมีเที่ยงคืน มี4 ทุ่ม วันนี้เป็นวันของเวก้าเหรอเนี่ยต้องแข่งอยู่ทีมเดียวเลยเนี่ยเกมโชว์ Global ผมกดเองอะตอนนี้เอาออกให้แล้วมึงโกหกกูดูอยู่ นะ ยังไงวันนี้มาพบข่าวกันเลยดีกว่าเพราะวันนี้มันเราจะไป ย้อนอดีตอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องแล้วใช่ไหมมันผ่านมาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับวันนี้ มีข่าวไม่เยอะครับแต่ข่าวสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ ข่าวนายยุบทีมครับหลังจากปล่อย1437สานฝันต่อที่ DC หรือว่า Digital Chaos นั่นเองนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงครับหลังจาก1437นะครับ ได้ถูกประกาศเป็นผู้เล่นใหม่ของทีม DC ครับทาง Cloud9 ก็ประกาศผ่านเว็บไซต์หลักของพวกเขาครับว่าได้ยุบทีม Dota 2 อันที่เรียบร้อย ต้องขอบอกว่าน่าเสียดายมากนะครับ เมื่อ DC ครับต้องประกาศรับกัปตันทีมของ Cloud9 อย่าง1437เข้าสู่ทีมครับ นั่นก็มาถึงข่าวแพ้แตกครับโดยสมบูรณ์ของทีม Cloud9 เลยนะครับ ก็ Cloud9 ได้ให้โอกาสผมรวมกลุ่มกับผู้เล่นต่างๆ และเราก็มาได้ไกลในระดับหนึ่งครับผมรู้สึกซาบซึ้งกับช่วงเวลาของผม กับเพื่อนร่วมทีมครับรวมถึงสังกัดเป็นอย่างมากแต่บางครั้งครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยมีเรื่องการล็อกรายชื่อเข้ามาทำให้ทุกการตัดสินมันสำคัญมากจริงๆครับ และผมรู้สึกว่าทีม DC เนี่ย เป็นที่ที่ถูกต้องสำหรับผมที่จะก้าวไปข้างหน้าครับ1437ได้กล่าวไว้นะครับ อ้างอิงจากการแถลงการของทีม Cloud9 ครับ คือสังกัดที่ได้รับบทบาท ได้รับการทาบทามขอซื้อตัว1437จากทีม DC ทันทีนะครับหลังจากที่พวกเขาตกรอบในรายการเมเจอร์ครับ หลังจากที่ตกรอบรวดเร็วในรายการเมเจอร์ที่เยอรมันครับพวกเราทีม Cloud9 ได้รับการทาบทามจากคู่ปรับร่วมชาติอย่าง DC ครับ ซึ่งแสดงความสนใจในทีบานครับหรือว่า1437นั่นเองอย่างชัดเจน ซึ่งทางสังกัดเองก็ ขอสดุดีให้กับสิ่งที่1437ได้ทำเพื่อทีมครับและหลังจากได้มีการพูดคุยกันอย่างยาวนานครับเราได้ตัดสินใจปล่อยตัว1437ไป และนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเขาได้เป็นผู้เล่นของ DC ไปแล้วนะครับ นั่นทำให้ทีมที่เหลืออยู่นะครับ เหลือผู้เล่นอยู่เพียงแค่3คนครับและทาง Cloud9 ได้ตัดสินใจแยกทางกับผู้เล่นที่เหลือครับ เนื่องจากทางที่ผู้เล่นเนี่ยมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่เป็นผลกระทบมาจากการตกรอบอย่างรวดเร็วในรายการเมเจอร์ด้วยนะครับ การแข่งขันในรายการเมเจอร์ครับมีผลกระทบโดยตรงต่อสภาพจิตใจและเสถียรภาพของผู้เล่นเป็นอย่างมากครับอีกทั้งการหาตัวแทนของลิสุครับก็กลายเป็นงานที่สร้างความกังวลให้กับเขาด้วยนะครับ แม้พยายามจะมองหาตัวเลือกต่างๆทั้งในและต่อในและก็ต่างประเทศก็ตามนะครับซึ่งที่สุดแล้วนะครับการสูญเสีย2ผู้เล่นไปทำให้เราตัดสินใจแยกทาง กับผู้เล่นที่เหลือเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Cloud9 ครับทางการ ล้างไพ่ผู้เล่นของพวกเขายกชุดนะครับ เพราะเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับหลังจากจบศึก TI5 เมื่อคู่หู ที่ผ่านศึกกันมาอย่างยาวนานครับ Envy Bone 7ต่างเลือกเส้นทางคนละสายกัน ในการแข่งขันสายอาชีพของพวกเขานะครับ รายชื่อผู้เล่นของทีม DC ตอนนี้แข็งแกร่งมากครับมีอุ้ย 2000 บาบ้ายาวา TC แล้วก็1437ครับ ตอนนี้น่าเปลี่ยนเป็น I love you forever นะครับ ข่าวต่อไปครับดราม่านิดนึงครับหวิดฟาดปากครับโรด้าโดนกวนประสาทโดยนักข่าวชื่อดังจนถึงขั้นต้องนัดเจอกันเลยนะครับ เช้าวันนี้ครับบรรยากาศใน Twitter ลุกเป็นไฟครับเมื่อมีการกล่าวถึงการเผชิญหน้ากันแบบจัดๆของผู้เล่นทีม Alliance ครับโรด้าครับและนักข่าว e-sport ชื่อดังอย่างริชาร์ดเลวิสครับที่หลังเวทีการแข่งขัน CSGO ทาง DreamHack ครับตัดสินใจออกมาพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวครับที่จบลงด้วยการต้องเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจในภายหลังว่าความรุนแรงและการข่มขู่ จะต้องไม่มีอยู่ในสังคมเกมและในงาน DreamHack ครับ ทวีตที่เป็นชนวนเกิดเหตุครับพราวมามฮิโกะนี่ครับ ใครก็ได้ครับไปบอก groupie เนี่ยประมาณว่าผู้หญิงที่คลั่งดาราเขาจะเรียกว่า groupie นะครับ ที่ผมเตะออกจากเตียงนอนผมไปเมื่อเช้านี้ว่าเธอลืมป้ายไว้นะครับเย็ดเค ก็เหมือนโรด้าก็บอกว่า meet up and talk about it คือให้มาพูดกันเรื่องนี้ ทางด้านนายริชาร์ดก็อ้างว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำป้ายนั้นตอนที่โพสต์ภาพลงก็แย่แล้วนะครับคือริชาร์ดเนี่ยโกหกแน่นอนซึ่งได้มีการเผยว่าเจอป้ายนี้บนพื้นเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาก่อนนายริชาร์ดจะทวีตว่า กูจะไปตรัสรู้ได้ไงวะว่าใครเป็นคนทำป้ายนี้ขึ้นมาสำหรับผู้ที่ไม่รู้จักนายคนนี้ก็คือนักข่าวอยู่ในวงการอีสปอร์ตมานานครับ คนหนึ่งนะครับโดยเน้นไปทางที่สายเกม CSGO ร่วมกับ ทูรินครับ ซึ่งทั้งคู่ จัดว่าเป็นพวกฝีปากกล้าอยู่แล้วหรือว่าเป็นพวกปากดีครับ ซึ่งมีรายงานเหตุการณ์แบบนี้นะครับ หลายแบบแบบหนึ่งคือโรด้า headbutt ใส่ริชาร์ดครับ ซึ่งทางผู้เล่นอาร์เลแอนออกมาปฏิเสธในทวิตเตอร์ครับและยังบอกว่าเขาโดนนักข่าว ปากกรรไกรเนี่ยรายเนี้ยคือปากเหี้ยนั่นเองนะครับรายนี้บีบคออยู่นานจนมีเจ้าหน้าที่ออกมาแยกทั้งคู่ครับ ผมแค่ป้องกันตัวจากคนที่ไม่ควรจะมีสิทธิ์เข้ามาหลังเวทีคนอื่น ผมแค่ป้องกันตัว จากคนที่ไม่ควรจะมีสิทธิ์เข้ามาหลังเวทีคนหนึ่งเอาหัวมาโขกหน้าผมริชาร์ดเลวิสตอบโต้ครับซึ่งไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ และเราอาจจะไม่มีวันรู้เลยก็ได้แต่ที่แน่ๆคือมีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นครับ และไม่ได้เป็นการเจอกันแบบ happy เสียด้วยนะครับ และเราก็หวังว่าจะให้เห็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันหลายๆคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือ Envy หรือว่าจ่านั่นเองครับแครี่จอมป่วนนะครับของ Secret ครับโดยงานนี้จ่าได้กล่าววาทะทีเด็ดนะครับปกป้องโรด้าได้แบบมีเหตุผลครับ เราทุกคนต่างรู้ว่าโรด้าสวมหมวกไว้ตลอดเวลา เพราะเขาหัวล้านหรืออะไรก็ช่างแม่งนะครับ แล้วนี่มันจะไปเป็นไปได้ไงที่เขาจะเอาหน้าไปใกล้คนอื่นได้ขนาดนั้นไอ้ควายเอ้ยนะครับ คือมันใส่หมวกอ่ะไอ้เหี้ยให้มันถอดหมวก headbutt มึงเหรอ นะครับ ซึ่งมีวิดีโอด้วย แป๊บนึงนะครับ วิดีโอก็จะประมาณนะ นี่ครับกำลังไปหลังเวทีนี่โรด้าแฮท อ๋อเป็นคลิปแบบเหมือนอยู่ในชั้นศาลครับ ไอ้เหี้ย คือเป็นคลิปประมาณว่ากล่าวเกี่ยวกับการว่า คือกูโดน headbutt แล้วกูจะไป headbutt มึงได้ไงกูใส่หมวกอะไรเงี้ยนะครับ และดูเหมือนว่าวิดีโอเนี่ยจะกลายเป็นของคลาสสิกไปแล้วนะครับ แม้ตัวโรด้าเองจะบอกว่าผมไม่เคยปล่อยหมัดใส่เขาเลยนะ และไม่เคยไปโขกใครด้วยมันควรจะเป็นอะไรที่เท่กว่านั้นมากหากผมจะทำนะครับคือ จะเท่กว่านั้นคืออะไรอะเบ่งขึ้นเต่าอะไรไงแม้ตอนนี้ความตึงเครียดจะลดลงไปบ้างครับแต่ยังไม่มีฝ่ายใดที่ลบทวีตของตัวเองทิ้งครับและทางด้าน DreamHack ครับมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องซีเรียสพอที่จะมีการตักเตือนครับ เนื่องจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังเวที CSGO ในงาน DreamHack Winter ครับบ่ายวันนี้ซึ่งมีโรด้าและริชาร์ดเลวิสครับเกี่ยวข้องด้วยนะครับ จากงานโต้เถียงและลามมาถึงการเผชิญหน้ากันทางกายภาพครับซึ่งสถานการณ์คลี่คลายไปโดยทีมงานของเราครับที่จะเข้าไปห้ามและแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันและหลังจากที่สถานการณ์สงบลงแล้วครับเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยของงานครับได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาตักเตือนอย่างเป็นทางการเลยนะครับ และทีมงานยังได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อมาฟัง คำให้การของทั้งสองฝ่ายและพยานบุคคลด้วยนะครับ มันเป็นสิ่งสำคัญครับ ที่ DreamHack เนี่ยจะดำเนิน งานโดยที่ผู้เข้าแข่งทุกคนครับผู้เข้างานทุกคนรวมไปถึงทีมงานผู้จัดงานและผู้เข้าแข่งขันจะต้องรู้สึกปลอดภัยครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดในเหตุการณ์นี้ DreamHack รวมถึงริชาร์ดเลวิสและโรด้าต่างรู้สึกเสียใจอย่างที่สุดนะครับที่ทำให้บรรยากาศแย่และมีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นซึ่งทุกฝ่ายได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของงานแล้วรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจครับและเชื่อว่าทางที่ดีที่สุดคือหันหน้าคุยกันเพื่อจะเดินหน้าต่อไป นะครับ สิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ให้พูดคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ทำไมกูพูดไม่ชัด <laughs> นะครับ ในวันนี้คือ น่าประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ไม่มีการสร้างแฮชแท็กเครื่องหมายและตามด้วยข้อความใด ๆขึ้นมา เพื่อเรื่องคราวนี้ครับ เพราะถ้ามีรับรองว่าจะฮิตติดเทรนแน่นอนว่า Headbutt with Hat นะครับ ข่าวต่อมาครับ Dota 2 ครับ ได้รับรางวัล Best MOBA Award นะครับ ผลคะแนน Global Game Award ครับ ได้ที่ได้จากการโหวตจากนักเล่นเกมทั่วโลกได้ออกมาแล้วครับ และเป็นที่น่าดีใจสำหรับแฟนๆ Dota 2 ครับ แบบสดๆ เพราะเกมที่พวกเขารักได้รางวัล Best MOBA Award ครับ ตอนนี้ทะเลาะกันตายห่าแน่นอนนะครับ สาวก LOL คงเถียงตายห่าแน่นอน โดยเมื่อบีเปรียบเทียบกราฟคะแนนครับ จะเห็นว่าอีกหนึ่งเกม MOBA ยอดนิยมจากเกาหลีและอเมริกาอย่างสุดซึ้งก็คือ LOL ครับ มีคะแนนโหวตตามมาติดๆ 36%ครับ ในขณะที่ Dota ได้รับคะแนนโหวตสูงถึง 40%เรียกว่าแค่ 2 เกมนี้ก็กินขาดเจ้าอื่นไปหมดแล้วนะครับ ตามมาห่างๆด้วย Hero of the Storm นะครับ 16%แล้วก็ Smite 10%ทั้งนี้ยังมีการโหวตจากเกมประเภทอื่นๆด้วยนะครับ Best Action ครับ Metal Gear Solid ครับ Best Adventure ครับ Life is Strange ครับ Best Comedy นั่นเอง Tales from the Borderlands ครับ อันนี้น่าจะฮาจริงแหละไอเกมหาเนี่ย Best Early Access ครับ ARK นั่นเองนะครับ Best Expansion ครับThe Old Brush นะครับ หรือว่า Wolfenstein นี่คือเกมอะไรสักอย่างจำไม่รู้นะครับ ไม่เคยเล่นเกมนี้ Free to Play ครับ Hearthstone แน่นอนอยู่แล้ว เกมนี้มันค่อนข้างจะเจ๋ง นะครับ แล้วก็มี Best Horror ครับ มี Until Dawn ครับ มีอีกงานหนึ่งนะครับ รายการ Game Award นะครับ จะมีวันศุกร์นี้ทาง Subsidize ได้บอกมานะครับ ขอบคุณ Subsidize ด้วย เรามาลุ้นกันนะครับ ศุกร์นี้จะมีรายการอีก Best Management นะครับ มี Skyline นะครับ ก็เป็นเกม City Skyline นั่นเอง เป็นเกมที่สร้างเมืองค่อนข้างจะ ผมว่าเจ๋งอะ่ะ คนเล่นเกมสร้างเมืองเล่นเกมนี้แม่งมีความรู้สึกว่าครบ ครบมากจริง Best MOBA ครับ Dota 2 Best Mobile Game ครับ Fallout นะครับ Best Multiplayer ครับ Grand Theft Auto Online นั่นเอง Best New IP ครับ Life is Strange 2รางวัลแล้วนะครับ Best Open World ครับ The Witcher 3 ครับ Best Platformer ครับ Super Mario Maker ครับ เล่นยากสัตว์อันนี้ Best Racing ครับ Need for Speed แน่นอนอยู่แล้ว ไอเกมหานี่นี่ภาพสวยสัตว์เลยนะครับ Best RPG ครับ Hero of Eternity นะครับ Best Sci-Fi นั่นเอง Fallout 4 อันเนี้ย Fallout เนี่ยคนชอบเยอะมากเลย แต่ทำไมผมแปลกมากเลย ผมเป็นคนแบบ เป็นคนแปลกอะที่ไม่ชอบเหมือนคนอื่นเขา ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ Fallout เฉยเลยนะครับ จริงๆ มันเป็นเกมที่สนุกนะ Best Shooter ครับ Star Wars Battlefront ครับ Best Sim ครับ Project Car ครับ Best Soundtrack ครับ The Witcher ครับ Best Sport ครับ FIFA 16 Best Story The Witcher อีกแล้ว Best Strategy นะครับ StarCraft 2 ครับ Best Survival ครับ ARK Best Visual ครับ Star Wars Best PC Exclusive ครับ StarCraft 2 Best Publisher ครับ บริษัท Paradox นะครับ Interactive นั่นเอง Best Developer ครับ CD Projekt Red นั่นเอง แล้วก็ Best PC Sales Platform นี่ไม่มีใครจะรอดพ้นไอ้เกมนี่ได้อยู่แล้วครับ Steam 1,000,000%นะครับ ข่าวต่อมาครับ CSGO เนี่ยแข่งกันมาเมื่อวานมีการอัปเดตข่าวในเว็บเรื่อยๆ มีทั้งรอบรองรอบชิง วันนี้ขออนุญาตพูดรอบชิงกันเลยทีเดียวเลยนะครับ เป็นรายการ FACEIT ครับ เงินรางวัลรวม 9 ล้านบาทนะครับ แข่งกันที่ประเทศสวีเดนครับ 26-28 นะครับ โดยคู่ชิงชนะเลิศครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Fnatic ครับ เจอกับ Luminosity ครับ ซึ่งผลก็คือ Fnatic ชนะ Luminosity ไปอย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ครับ ด้วยสกอร์ 9-16 ครับ ใน map Train ครับ 16-11 ในแบบ Cobblestone ครับ แล้วก็ 16-7 ในแบบ Inferno ถ้าพูดกันง่ายๆคือ Comeback is real นั่นเองครับ ก็แชมป์ในรายการนี้ก็เป็น Fnatic ไปนะครับ ซึ่งทีมนี้ก็เป็นเต็งอยู่แล้ว แบบไม่ต้องกลัวใครนะครับ ที่ 1 100,000 เหรียญเหลือ3 ล้าน 5 ที่ 2 นะครับ Luminosity ครับ 50,000 เหรียญ1 ล้าน 7 ครับ TSM Virtus Pro นะครับ ได้ 890,000 ครับ NIP กับ Liquid ครับ 530,000 EnVyUs ครับ กับ Legacy ครับ ได้ 350,000นะครับ ยังไงก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 เลย ได้ตังค์กันหมดเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่เป็นเกมเมอร์เนี่ย ขยันซ้อมกันเยอะๆนะครับ ข่าวสุดท้ายนี่ซุปเปอร์สตาร์เจโชครับ เข้าสู่วงการ e-sport แต่ผมไม่รู้ว่าเข้าสู่วงการอะไรเหมือนกัน เรามาอ่านกันดีกว่า ข่าวล่ามาเร็วครับ มาจากไต้หวันครับซุปเปอร์สตาร์ที่ใครต่างรู้จักกันอย่างเจโชครับ นั้นประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับแบรนด์ของตัวเองครับ MRJ ก่อนหน้านั้นครับ จะได้ลุยตลาดเกี่ยวกับด้านแฟชั่นครับ และต่างๆมากมายในตอนนี้ MRJ ของเขานั้นกำลังมองหาทีมในวงการ e-sport ของเขานะครับ ทีมแรกครับกับเกม LOL ครับ เพื่อทำเข้าการแข่งขัน LMS ครับลีกสูงสุดของทางประเทศไต้หวันครับ ในปีหน้าครับ ซึ่งทางเจโชเนี่ย นั้นได้ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารสูงสุดของทีมนี้ และยังวางแผนที่จะนำแบรนด์ของเขาครับ MRJ เข้าสู่วงการเกมอื่นๆ เช่น StarCraft 2 แล้วก็ Counter อีกด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันครับว่าเจโชนี่จะโว้ยเชว่าชาหาแต่เพนาโมฮ่าเอาโทรศัพท์มาควงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงต้องไม่แน่กันต้องลองดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเจโชจะมีบทบาทในวงการอีสปอร์ตยังไงบ้าง เมื่อเข้ามาแล้วคนที่เป็นเศรษฐีหรือว่าเป็นดาราระดับนี้นักร้องระดับนี้นะครับ จะเอาเงินมาทุ่มกับมันได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็สนับสนุนวงการเกมได้แค่ไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ข่าวจบลงแล้วครับพี่น้องครับวันนี้มีการนั่งเทียนโคเซียนวิเคราะห์แน่นอนแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์2ค่อนข้างจะยากนิดนึง 4CL เจอ Empire ล่าสุดเนี่ย 4CL Empire เนี่ยเจอกันมา 4CL แพ้ Empire นะครับ แต่ซึ่งมีคนบอกว่า Empire แม่งชนะแน่ๆ โอเควันนี้เชื่อ Empire แล้วกัน ไม่ชนะก็เสมอครับ Empire ไม่ชนะก็เสมอไม่มีแพ้ Empire เจอ No Logic Gaming ผมว่า Empire ชนะอีกอะนะครับ วันนี้เราตาม Empire เลย Empire Empire แล้วก็ Vega No Logic เอา Vega ครับ เอา3คู่ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับวันนี้มี Empire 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 เจอ 4CL เป็น Empire นะครับ แล้วก็ Empire เจอ No Logic Gaming ผมว่า Empire น่าจะกินแหละ แล้วก็ Vega เนี่ยมันอยู่เหนือ No Logic Gaming อยู่แล้วผมว่า No Logic Gaming ไม่น่าจะเทียบได้ครับ ผมว่า No Logic Gaming อ่ะฟอร์มตกมากช่วงนี้ฟอร์มตกแล้วก็กระจอกลงไปเยอะ น่าจะสู้ใครไม่ไหวในรายการนี้เลยนะครับ ก็เป็น Empire ครับ2เกมนะครับใน2เกมแรกนะครับอีก4ชั่วโมงก็ประมาณ5โมงเย็น5โมงเย็นประมาณนี้4ชั่วโมง44นาที5โมงเย็น นะครับ Empire แล้วก็รอบ2ทุ่ม นะครับ รอบทุ่มนึงเป็น Empire NLG นะครับแล้วก็มีรอบ4ทุ่ม5ทุ่ม นะครับเป็น Vega NLG นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ มารอ ดูกันได้แต่ผมไม่ได้พากนะผมวันนี้ผมพากคู่เดือดตอน2ทุ่มตรงครับน่าจะ2ทุ่มนะผมขอลองอัปเดตเวลาอีกรอบหนึ่ง นะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็เป็น Signature Trust ครับเจอกับ Ideal Gigabyte Debo 2 รายการ Dota 2 Thailand Dota 2 League นั่นเองนะครับยังไงเพื่อนๆมารอดูกันได้เลยนะครับ ตอน2ทุ่มตรงอย่าพลาดช่องนี้เท่านั้น Signature เชียร์ Signature ช่องไหนสนุกที่สุดช่องนี้ครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ไลค์แชร์กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องนะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่มาด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมโชคดีทุกคน นะครับขอให้ได้ตังค์ในการเบสด้วยนะครับการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเล่นได้แต่ควรมีสติครับยังไงวันนี้ผม RockLee ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันตอน2ทุ่มตรง สวัสดีครับ